เบื่อในชีวิตที่เคยเคยเป็นอยู่อย่างเดิมเดิมบนเส้นทางวนวนซ้ำซ้ำ
ก็ไม่ดี เอานะ
ในโลกอันกว้างไกลทำไมดูแคบจัง ความคิดเหมือนโดนตีกรอบเอาไว้ เหมือนถูกขีดเส้นให้เดินทางเหมือนถูกลากจูงไป ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ตื่นเช้าเข้าโรงเรียนร่ำเรียนกันทั้งปี จบแล้วก็ไปทำงานเพื่อเลี้ยงตน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อปากท้อง อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อหาเงิน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนเพื่อทำชีวิตให้งดงาม ออกจากชีวิตในกาลาลองทำสิ่งที่ท้าทายได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง เรียนรู้จากของจริงทำจริงจนช่ำชอกคันลองสิ่งเด่นเป็นงานใช้วิชา ก็คงต้องเหงาในบางวันเมื่อไหร่ ท้อในบางคราวคงดีต้องเจอปัญหามากมาย มีงานก็ทำไปภาคเพียรเรียนรู้ใจดีกว่าให้ใครเข้ามาสนตะพาย อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำ อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่แค่อยู่ในห้องเรียน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องอยากเรียนกับการทำงานกับของจริง
พอแล้วให้ให้เด็กขึ้นก่อน
ปิดเลย
ให้คนขึ้นก่อน
ทำงานให้ชีวิตมีความหมาย
ให้มันเป็นบันไดแล้วพอขึ้นมาได้
เอามะพร้าวเข้าไป
ได้หรือยัง
อ๋
พอเดี๋ยวข้างล่างมันจะสูงเกิน อ่าพอก้าวขึ้นพอพอพอ
เรือนจำกลางในรถรถติดคุกเนี่ย
ทำงานให้จิตใจ
เดี๋ยวดูว่าผมได้กี่ก้อนแล้วนั่งบนฟางอีก เดี๋ยวถึงบ้านขี่จักรยานไปถ้าใครเนี่ย สวนสวนไปก่อนเนี่ยสิบห้าก้อน
ไปพอสิบห้าก้อน
สิบห้าก้อนแล้วเด็กนั่งบนฟางเลย
ถ้าซอมบี้มา
ห้าคนไปลงสอง
พ่อไม่ขึ้นหรอเล็กอยู่
เด็กๆ ขึ้นแล้ว
นี่
ขึ้นแล้วไป
ไปเป็นเด็กๆ
มากโอ้ยสุดยอด ห้าก้อนแล้วค่ะท่าน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ท่านบอกให้ไปเอาตรงโน้นเอา เอาขึ้นรถ ขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอาคนละฝั่งกับคนละฝั่ง
อย่าจับเชือกครับเดี๋ยวมันหลุด
จับจับจับ
เอาลิงลูกลิงให้นี่ลิง
จะอม อย่าลดน้ำอย่างดี
กี่อันแล้วครับเพิ่งจะสามลงมาอีกอันนึง
เลยไปเลยไปข้างหน้าอีกห้าตรงกลาง
หนึ่งสองสามสี่เอาห้าอันใช่ไหมคะท่าน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขยับรถก่อนนะ
อ๋อขยับรถก่อน
มาขึ้นรถ ออนไหมแห้งออนไหมแห้ง
เดี๋ยวมันหนีบลงไปนะ
เดี๋ยวไม่ต้อง
เอามาอีกเอามาอีก
สองคนไปก้อนที่พี่กล้วยนั่งกับบัว
เออนั่นนั่นก้อนนั้นเอามา
ต่อไปก็ก้อน ดูเดือดพอยัง
พอแล้วพอแล้ว
อย่างนี้
หนึ่งสองสามสี่ ไปแม่เปลี่ยนห้าก้อน
โอ้ย หนึ่งสองสาม ถุงจะหลุดแล้ว ทำไมวันนี้ใส่กางเกงมาไม่
เอาเราไปดูเดือด
ได้แล้วอ่ะห้าก้อนห้าก้อนแล้ว
ไปแม่เปลี่ยนห้าก้อนขึ้นรถ
ไปดูพี่กู้ บายบาย
ขึ้นรถเร็วๆขึ้นมาขึ้นมา
ไปใส่มวน
ไปใส่ม่วน
อยากไปอุทยาน
นี่จะเก้าโมงแล้ว
วางตุ้งปวดขี้แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับเก้าโมงไม่เป็นไรครับ
พาไปเดี๋ยวพาไป
ไปกินข้าว
อ่าเจริญธรรมกลับกลับไปกะ อุ้ยเดี๋ยววันหน้าพาไป
ไม่เอา
เดี๋ยวถึงบ้านหาเรื่องให้ได้ก่อนสิมันยังไม่มีเรื่องมันไปเขาก็จะว่าเอาตีตายแล้วว่า
จะไปหาเรื่องบ่อยกับ
พาลูกมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเดี๋ยวถึงบ้านต้องหาเรื่องไปขนอะไรให้ได้ก่อน เอาขึ้นรถลูกขอบคุณทุกคนนมัสการท่าน อ่านมัสการถึงบ้านสวัสดีสวยๆดิ
จะไปห้องน้ำ
อ่านมัสการแล้วไปขึ้นรถลูกไปกับคุณอาเดี๋ยวถึงบ้านต้องรดน้ำต้นไม้อีก
จะตายอยู่แล้ว
อ้าไปปวดอะไรนะ
พี่บองติ้ง
ท่าน
เที่ยวที่น้ำตก
อ่าน้ำตกเดี๋ยวจะวิ่งมาเอง
ขึ้นอย่าไปนั่งตรงนั้น ไปไป ภูมิพบขึ้นมาขึ้นมาอย่าไปนั่งตรงนั้น
เมื่อในชีวิตที่เคยเคยเป็นอยู่อย่างเดิมเดิมบนเส้นทางวนวน
อย่านั่งตรงนี้เสียวขึ้นมา
แค่นี้ก่อนลูกแค่นี้
ซ้ำซ้ำ
ไปจาก
ในโลกอันกว้างไกลทำไมดูแคบจัง
<laughs> วันนี้อยากโก
ความคิดเหมือนโดนตีกรอบเอาไว้
อ้าวขอบขอบคุณคุณรู้ก่อนขอบคุณคุณรู้ยัง
เหมือนถูกขีดเส้นให้เดินทางเหมือนถูกลากจูงไป
ขอบคุณ
ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ตื่นเช้าเข้าโรงเรียนร่ำเรียนกันทั้งปี จบแล้วก็ไปทำงานเพื่อเลี้ยงตน